จะครองเกมได้ดีกว่าธีรศิลป์ไหลเข้ามาเอาครับลูกนี้เกริกฤทธิ์เข้าซ้ายโอ้โห เขาทำได้ทีมไทยนำเวียดนามไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
มาแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้ เกริกฤทธิ์Thaweekarn เขากลับมาแล้วครับ
โอ้โหเป็นพื้นที่แถวสองที่เวียดนามไม่คิดว่าเกริกฤทธิ์จะยิงได้ครับ
ครับโอ้โหยิงลูกนี้
คือปล่อยแล้วก็ให้เวลามากเกินไปครับจนตัดสินใจหักเข้าซ้ายแล้วลองยิงดูครับ
สุดๆจริงๆครับยิงลูกนี้ต้องบอกว่าสุดจริงๆสวยงามจริงๆครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ประเทศไทยแผ่นดินสะเทือนเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โห คนไทยนี่พร้อมใจกันดีใจกระทืบเท้ากันเลยลูกนี้ดีนะครับนี่ดูโอ้โหดูลูกนี้ครับ จังหวะการยิงของเกริกฤทธิ์
โอ้โหเห็นจาก super slow นี่ค่อยๆนะครับค่อยๆหมุนจึ๊บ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 แล้วก็ สวบเข้าไป
โอ้โห ยิงลูกนี้ต้องบอก